ค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องยานิงกกตูมนะคะ
ว่ารู้สึกยังไงถึงไปบอกแม่ว่าอยากบวช
นี้นะคะ
สัมภาษณ์พ่อนาค
เราจะมาฟังนะคะ
กิน
ฮะ
อาหารเสร็จก็บอกว่าจะบวชนะครับ
สัมภาษณ์สดนะคะ
อ๋อเราได้บนไปไหมหรือว่าอะไร
นาคเราวันนี้นะคะ
ไม่ได้บนครับ บอกว่าถ้าได้ดำหรือแดงก็บวชอย่างเดียวครับ
ไม่ อ๋
อ๋อเราได้บนเดียว
อ๋
อ
อ๋
อ
ตั้งใจอยู่
อ
ครับตั้งใจอยู่
แล้ว
ตั้งใจ
แล้ว
ใจอยู่แล้วนะ
โอ้เพิ่นตั้งใจอยู่แล้วนะคะ
อืม
FC
ก็วันนี้ก็ถือโอกาสเลยเนาะพี่ก็ร่วมบุญกับน้องด้วยนะสาธุบุญ
โอ้โห
นี่ครับก็เป็นเงิน
นี่
ค่าข้าวให้แม่พี5,000 บาทแล้วก็ค่ารถแห่
อ่า
ครับ
9,000 บาทนี่ครับก็ให้
โอ้โ
โอ
น้องสาธุบุญด้วยกัน
ครับ
้
ห
ค่ะ
ฝาก
ครับ
ให้น้อง
บุญ
ขอบคุณ
โอ้โ
นะ
สาธุบุญกับน้องพีนะครับขอให้
ห
ค่ะ
น้องพีตั้งใจ
ค่ะ บอดนาทีโอ้โห
อยู่ในพุทธศาสนานะครับขอให้น้องตั้งใจนะครับก็สู้ๆนะครับก็วันนี้ก็มาปลงผมเนาะ
อืม อืม จ้ะ
ปวงผม
ใช่ค่ะ
ปลงผมให้น้องนะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาเต้นด้วย
โอ้โห
นะ
โอ้
พรุ่งนี้ผมจะ
โห
เออ
ขอบคุณเจ้าภาพรถแห่นะครับครับคุณ
ครับ
ขอบคุณโมทนาบุญ
วินาทีครับ
ครับสาธุอนุโมทนาบุญขอให้น้องตั้งใจบวชนะแล้วก็ปฏิบัติให้ดีในช่วงเวลาที่เราบวช
ด้วยก็ ค่ะ
ครับ
ใช่นะคะ
เพราะว่าอานิสงส์
เจ็ดวัน
เพราะว่าเวลาจำกัดด้วย
มันนะกี่วันนะ
7 วันครับ
7 วันเนาะ
เวลาจำกัดก็เลยอยาก
อ่า
โอ้พี่นึกว่าพรรษาหนึ่งดิ
ให้
เออ ลางานได้7 วันครับ
ลางาน7 วันเนาะขอให้ลางาน 7 วันดีรู้สึกยังไงบ้างดีใจไหมที่ได้บวช
อ่า
ก็50-50
ชีวิตลูกผู้ชายเนาะ
อ่า
แต่
อืม
คือ
มันต้องได้บวชอยู่แล้วครับ
เราตั้งใจไว้แล้วนะ
อือฮึ
ครับ
อ่า
คือมันเป็นชีวิตของลูกผู้ชายนะครับ
เพราะว่า ชีวิตลูกชายมันต้องได้เกณฑ์ทหารบวช
ใช่ ใช่
อืม
มันต้องได้เกณฑ์ทหารแล้วก็บวชก็เป็นความตั้งใจของน้องนะเพราะว่าเมื่อวานที่แม่พีเล่าให้เราฟังนะว่าแม่พีก็ถึงน้ำตาตกเลยว่า
อืม ใช่เหรอ อือฮึ
น้ำตาดีคือน้ำตาแห่งความดีใจที่น้องมาบอก
สิ่ งที่ตั้งใจ
อ่า
ค่ะ
อยากจะทำก็คือ หลักๆนี่คืออะไรที่
บวช
อยากจะเข้าไปใน
พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
ใช่พระพุทธศาสนานี่
บวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่
โอ้โ
อ
โอ
เป็นไง
ื
ห
้
ม
ซึ้งมาก
เป็นไง
สุดยอด
อืม
ผมมาดีใจนะเพราะว่าผมก็
นี่แหละค่ะแม่ ใช่
ดีใจกับแม่พี
เป็นลูกชายคนเดียวเนาะ
แอดก็ยังดีใจด้วย
เพราะว่า
ใช่
เลยนะคะ
เราก็เคยบวชให้พ่อแม่แล้วนะครับพ่อแม่
ใช่
อืม
คือตั้งใจแหละมีลูกชายครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากให้ลูกบวช
อ่า
นะครับ
มีลูกชายชีวิตต้องมันต้องมีแหละครับ
นะ
เนาะ
ต้องบวชแหละ
ต้องบวชแหละนะครับมันก็
อืม
เป็นลูก
ต้อง
เนาะ
ผู้ชาย
ลูกชีวิตลูกผู้ชายนะครับ
ครับ
อืม
ก็สักครั้งหนึ่งเนาะ
7 วันนี้ก็ขอให้น้องตั้งใจ
ครับ
นะ
ตอน
ใช่
อยู่
เป็นเด็กเคยบวชเณรหรือเปล่า
เคยบวชครับ
เคยบวชเรียนอยู่ก่อน
อ๋อ
เคยบวชเรียนอยู่ครับ
อืม
ฤดูร้อนน่ะเนาะ
ครับ
บวชฤดู
อืม
แต่
แต่
ร้อน
หลายปีแล้ว
เนาะ
อืมตั้งแต่สมัยนู่นเลยเนาะ
หลายปี เนาะ
ครับ
สมัยโรงเรียนอยู่
แต่ในช่วงนั้นมันเป็นช่วงเหมือนกับปิดเทอม
นักเรียน
ปิดเทอม
นักเรียนอย่างนี้แต่ว่า
นักเรียนปิดเทอมบวชฤดูร้อน
ณวันนี้เนาะก็
อืม
โตแล้วอันนี้จากเนรเป็น
ใช่น้องเขาก็แบบ
อืม
พระ
บรรลุนิติภาวะ
จ้ะ
ใช่มันดูอยู่ว่าแล้ว
แล้วเนี่ยก็
อืม
ตั้งใจที่จะมาทำสิ่งนี้เนาะเรา
ค่ะแล้ว
ก็
ตอน
ก็ดีใจ
ดีใจ
นี้ก็
นะน้องเนาะ
กับคุณ
แล้วเราก็
รอ
พ่อคุณแม่เพื่อนนะคะ
ดีใจ
อืม
แม่พีกับพ่อพี
เอ้ายายอุ่นหวัดดีโอ
โอ้โห้
ย
ย
เห็นยายอุ่นหวัดดีครับ
เพิ่งเห็นยายอุ่นบ่
เพิ่งเห็น เราไม่เคยย้ายแต่งตัวอย่างนี้นะครับนะก็วันนี้เรามาปลงผมให้นาคกันเนาะ
เออ
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้เราก็จะแห่
ยายยายสองยาย
กี่โมงครับพรุ่งนี้กี่โมง
มาโกนผลให้นาค
เขาบอกว่าให้มาก่อน
อ่า
มาก่อน9 โมง มาก่อน9 โมง
ก่อน 9 โมง
ก่อน 9 โมง
อ๋อคือก่อน9 โมงต้องอยู่โบสถ์แล้วเนาะใช่ไหม
ใช่ก็เราต้องเข้าแต่เช้า
ใช่ป่ะ คือประเพณีของอีสานกับบ้านผมไม่เหมือนกันนะแต่
เนาะ
<coughs> พิธีนะครับวันนี้ก็
เพื่อนว่ายังไงไปคุณบอก
เพื่อนบอกว่าอยู่ไหนว่าไง นี่เป็นการเปิดใจของน้องพีนะครับพี่นะก็สาธุอนุโมทนาบุญนะครับพี่ท่านเนาะ วันนี้ก็เป็นบุญใหญ่นะครับงานบวชใครก็อยากจะมาดิ
ใช
ไปพูดกับมาพี่อัพ่ปะคือเอาเงินไปเพิ่มแม่
นะ ไป เดี๋ยวเราไปโปรงผมให้หน้ากันให้ทีนะครับ
บอ กว่าบอสช่วยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปโปรงผม
โป่งซิเลอร์ว่ะโป่งเลย
โป่งสิเลอร์นู่นใต้ต้นไม้เลยเย็นอยู่ใต้ต้นไม้เย็น
ไปร่มไม้ปะ
ตอนนี้ก็จะไป โกนผมให้นาคนะคะ
1,500แจ้งแล้วบ่
ก็จะไปโกนผมตัดผมให้นาคนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ใช้ใบบัวนะคะ ที่มารองผมนะคะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
เต้นนะครับเมื่อคืนได้ข่าวว่านอนไม่หลับนะครับที่มีรถแห่
เอาไม่ได้นอน ไม่นอนหลับนี่เพราะว่าลูกชายบวชนะแต่พอรถแห่
ลูกชายบวชอะ
เพราะรถแห่หรือว่านอนไม่หลับอะไร
เอาใหญ่ปานนี้
ไม่ผม
ขนาดใหญ่ปานนี้
เมื่อกี้ช่วยค่าข้าวไปแล้ว5,000แล้วก็ช่วยค่ารถแห่ไปแล้วให้น้องพีไปแล้วเมื่อกี้นี้
เพื่อนว่า
ก็ดีใจด้วยนะขอสาธุอนุโมทนากับพ่อพีด้วยนะครับ
เจ้าภาพ
ขอให้บุญนี้ก็ขอให้ส่งให้ครอบครัวของพ่อพีมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
อ่า
แล้วก็เมื่อกี้ก็บอกน้องเลยว่า7
อ่า
วันเนี่ย ให้ปฏิบัติให้เคร่งเลย นะครับให้ส่งมาอยู่7 วันนี้แหละ
ใช่
นะครับพ่อแม่จะได้บุญก็อยู่ตรง7 วันนี้แหละบางคนบวชไปแล้วทำตัวไม่ดีอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็ไม่ได้บุญนะครับเพราะฉะนั้นช่วง7 วันที่อยู่วัดเนี่ย ให้ปฏิบัติให้เคร่งทำวัดเช้าทำวัดเย็นสวดมนต์
อือฮึ
ปาดลันวัดกิจของสงฆ์คืออะไรนะครับให้น้องพี
อือฮึ
ทำให้เต็มที่ภายใน7 วันนะครับ
ขอบคุณขอบคุณก่อน
ไม่เป็นไร
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
พี่ทีที่มาช่วย
ครับไม่เป็นไรครับช่วยกัน
งานบวชของลูกชาย
ครับแกพูดไม่เก่งเมื่อวานผมไปเอาคลิปจ้าคลิปมาผมเห็นพ่อพีพูดแกพูดไม่เก่ง แกดีใจแต่แกพูดไม่แกดีใจแกพูดไม่
แกดีใจบอกว่า แกไม่ได้บวชให้พ่อให้แม่แต่ลูกชายบวชให้แกแกก็เลยดีใจ
เออ ใช่แกก็ดีใจพูดไม่เป็น
พูดไม่ออก
พูดไม่เก่งพูดไม่ออกเอาตรงไหนเอาตรงไหนพ่อ
พูดไม่ออก
ตอนนี้ก็จะ
เอาตรงนี้บอก
อ่ะ
บวชส
นะคะ
องรูปนะคะ
สองหน้าค่ะวันนี้
ค่ะสองนาคนะคะ วันนี้นะคะ บ้านกกตูมหนึ่งนะคะ นี่ค่ะนี่เจ้าบ้านกกตูมก็
อ้าวแม่บุญถิ่นก็มา
หนึ่งคันบ้านกกอกก็หนึ่งคันนะคะ
เจ้ยแล้วครับพี่
บ้านกกอกกับบ้านกกตูมนะคะ บวชสองนะคะนี่ค่ะนี่คือบ้านกกตูมนะคะ
นะครับยูทูบเบอร์กอกตูมเจอกันนี่ก็เป็นบุญใหญ่พี่นะครับเป็นบุญใหญ่
ทางญาติของทางฝ่ายแม่
เป็นบุญใหญ่นะพี่
ทินแม่เจ้ยนะคะอยู่นู่นค่ะ
ขอบคุณบอสใหญ่ของเราด้วยนะคะที่ร่วมบุญนะคะก็
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่พี
คนก็เสมือนว่าเป็นเจ้าภาพนะคะในวันนี้แหละนะคะก็
ครับ สาธุครับ
ช่วย ผ้าไตรด้วยแล้วก็
ครับ มาช่วยค่าข้าว
ช่วย ค่ากับข้าวด้วย
5,000แล้วก็ค่ารถแห่ให้น้องพีไปแล้วกิน
ค่ะ
เมื่อกี้เปิดใจลูกชายเจ้าดิไปดูในคลิปดิ เออ
ครั้งแรกเลยเนาะ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกได้ที่ได้สัมภาษณ์ลูกชายเนี่ย
ที่ได้สัมภาษณ์น้องพีครั้งแรก
ขนาดค่อยยังไม่เคยสัมภาษณ์สักทีได้
ไปดูในคลิปค่อยดิกับคลิปดาชีดิ
ค่ะเดี๋ยวไปดูในคลิปนะคะ
งานเปิดใจ
โอ้เจ้ยก็มาแล้วนู่นเจ้ยก็มาทางโน้น
นะ อ้าวสวัสดีครับ
หายแล้วเหรอเจ้ย
ก็ยังไม่หายยังไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง
เย้ยเป็นไรเป็นไร
แม่งอดต่อนะเข้าโรงพยาบาล
ต่อยบอก
แมงป่อง
แมงป่องแมงป่องเล็ก
อ๋อแพ้แมงป่อง
พิษมันโอ้พิษมันเยอะมากเลย
อ๋อเยอะมากเลย
เอาชีวิตไม่รอด
นี่นะคะ
โอเคครับนี่เป็นภาพบรรยากาศนะพี่นะ ก็คลิปนี้ก็
ทางด้านนี้นะคะทางด้านนี้ก็ฝั่งทางบ้านกกตูมนะคะบวชสองพร้อมกันเลยนะคะ นี่นะคะ
เอากระเป๋าเฮาก็อยู่คุณ
สองไอ้น้องเท่ากับสองพี่น้องเนาะแม่น ใช่ เป็นเอ้ยเป็นเอื้อย
ล่ำแก้วแล้วยังชิยังอันยังสายบอกสายอะไรชิ
ทางนี้เป็นน้อง นะคะนี่คือคนนี้นะคะ นี่นะคะคนนี้นะคะเป็นคนนาคที่สองนะคะ
คุณแม่ของน้องพีเนี่ยคือคุณแม่ลำ
เพราะ
นาคที่สอง
แก้วแล้วก็คุณพ่อชิดนะคะก็เป็นพี่น้องคลานตามกันมาแล้วอันนี้ก็หลานนะคะแต่พี่นี่บอสนี่จะเป็นนามพี่
วัด
พี่ในนามนะคะ
นะคะ นี่ค่ะตอนนี้ก็จะบวชสองนาคนะคะวันนี้นะคะ นี่หนึ่งนาคนะคะคนนี้แล้วก็น้องพีนะคะก็เป็นญาติกันนะคะ ทางน้องพีจะเป็นฝ่าย ทางเป็นลูกพี่นะคะอันนี้คือลูกน้องนะคะลูกพี่กับลูกน้องนะคะบวชพร้อมกันเลยนะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะติดตามคลิปใหม่ต่อไปนะคะขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ